สวัสดีค่ะขวัญนะคะ ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์อยู่นะคะ ก็วันนี้ได้มาเรียนคอร์สจำนองขายฝากกับโค้ชเบลโค้ชตูนนะคะ วันนี้ก็คือรู้สึกประทับใจมากๆ เพราะว่าโค้ชเบลโค้ชตูนอ่ะคือเขาเอาสิ่งที่เขาอ่ะมีประสบการณ์จริงๆ มามากกว่า 10 ปีมาเรียบเรียงและถ่ายทอดออกมาให้เป็นบริบทที่เราเข้าใจง่าย สามารถที่จะปฏิบัติได้จริง แล้วก็ทำได้เลยทันที ความประทับใจในคลาสนี้ค่ะ นอกจากที่ว่าเราจะรู้ trick ในการคำนวณ หรือว่ารู้ trick insight ในการที่เราต้องคุยกับลูกค้า หรือแม้แต่กระทั่งนายทุนนะคะ ทางโค้ชเบลโค้ชตูนเนี่ยก็มีการพาไปลงพื้นที่จริง เพื่อให้เราเห็นหน้างานจริง แล้วก็สามารถที่เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยทันที อันนี้เป็นความประทับใจมากๆ แล้วจริงๆ Key Takeaway อะค่ะ ที่ได้จริง ๆ เลยจากคลาสนี้ค่ะ ที่โค้ชเบลบอกเนาะคือธุรกิจอะเริ่มต้นที่เราเปิดปากออกไป ซึ่งถ้าเราอะมีการคุยออกไปเนี่ยเชื่อไหมว่าแค่แนะนำตัวเนี่ยเราไม่รู้ว่าธุรกิจอะมันจะวิ่งเข้ามาหาเราได้เร็วขนาดไหน อันนี้คือประทับใจมากๆค่ะ